อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเว็บหาเหรียญ BNB มาฝากนะครับผม อ่า หรือเหรียญ Binance นะครับ อ่า เว็บนี้จะเป็น อ่า การเคลมการดูโฆษณานะครับผม อ่า เว็บก็เปิดมาได้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ อ่า ตอนแรกผมก็ ไม่ได้สนใจสำหรับเว็บนี้นะครับผม อ่า ผมก็เพิ่งลองมา ทำแล้วถอน อ่า ถอนดูเมื่อ อ่า เมื่อวานนะครับ การจ่ายของเขาก็ จ่ายเข้าทันทีนะครับผม ถอนขั้นต่ำก็น้อยมากนะครับสำหรับ เว็บหาเหรียญเว็บ นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการสมัครวิธีการทำเหรียญนะครับผม ก็เหมาะสำหรับสายฟรีมากๆเลยนะครับ อพอคลิกลิงก์มาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์เขานะครับ การจ่ายของเขาทั้งหมดนะครับผม นี่ครับการจ่ายของเขาทั้งหมดครับ วิธีการสมัครนะครับผมก็ให้เพื่อนกดเข้าไปที่คำว่า Register นะครับหรือลงทะเบียนนะครับผม เขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ อ่านข้อห้ามของเขาก่อนนะครับผม อ่านข้อห้ามของเขาก่อนนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็ใส่ชื่อเต็มของเพื่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ชื่อผู้ใช้นะครับผมอีเมลนะครับ อีเมลอีกรอบนะครับผม ใส่อีเมลสองรอบนะครับเหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เพื่อนใส่รหัสผ่านนะครับผม รหัสผ่านเหมือนกันนะครับ รหัสผ่าน การเข้าสู่ระบบของเพื่อนนะครับผม จากนั้นให้ รีแคปชั่นนะครับ กดติ๊กตรงนี้นะครับผมลงทะเบียนไปได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการสมัครนะครับผม โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเด้งมาหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับการชำระเงินที่ได้รับนะครับผม ที่ผมลองถอนไปเมื่อคืนนะครับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ซาโตชิ บี เอ็น บี นะครับผม นี่ก็ยอดสมดุลที่ผม เคลมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม วิธีการทำเหรียญนะครับก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่แท็บด้านบนนะครับผม กดเข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าได้รับเงินนะครับ อ่า กดเข้ามาที่ก๊อกน้ำนะครับผม อ่า นี่นะครับ รับ สองร้อยห้าสิบห้า ซาโตชิ บี เอ็น บี ทุกๆ อ่า หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า นี่นะครับผม คุณจะได้รับ สองห้าห้า ซาโตชิ นะครับ อ่า ก็ให้เพื่อนๆมา กดรับรางวัลตรงนี้นะครับผม อ่า กด รีแคปชานะครับ อ่า กด รีแคปชาเสร็จแล้วก็กดรับตอนนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ คุณได้รับ สองห้า บี เอ็น บี นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเคลมนะครับผม ต่อไปจะเป็นการดูโฆษณานะครับ การดูโฆษณา พี ซี นะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ การดูโฆษณาต่อหนึ่งโฆษณาก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับผม ที่เราจะได้รับนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ก็ได้รับสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซาโตชิ บี เอ็น บี เลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า วิธีการดูนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆ อ่า กดคลิกเข้ามาที่ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า กดคลิกเข้ามานะครับ อ่า ก็รอตรงนี้นะครับผม อ่า รอจนกว่าจะเต็มนะครับ อ่า พอรอจนรอเต็มแล้วนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเลือกรูปภาพที่มันกลับหัวนะครับ นี่นะครับ เลือกที่มันกลับหัวนะครับผม อ่า กดคลิกเข้าไปนะครับ จะเป็นการดูโฆษณาเสร็จสิ้นนะครับผม จากนั้นกดปิด อ่า หน้านี้ไปได้เลยนะครับ อ่า เราก็ได้รับแล้วนะครับผม อ่า การดูโฆษณาก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ในส่วนของตรงนี้นะครับ คำว่า อ่า เสนอกำแพงนะครับ จะเป็นการทำ offer wall นะครับผม อ่า นี่ครับ ก็เลื่อนลงมานะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นการ ทำ Offer Wall นะครับ อ่าเราจะได้รับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เอ็ม บี เอ็น บี นะครับผม อ่า เอ็ม บี อ่า หนึ่ง หนึ่ง M เอ็ม บี เอ็น บี นะครับ เท่ากับอ่า สองพันสี่ร้อย ซาโตชิ บี เอ็น บี นะครับผม อ่าก็ เข้ามาทำตรงนี้กันได้นะครับ อ่าในส่วนของอ่า เอ็ม บี เอ็น บี ตัวนี้นะครับ ก็เอามาแปลงนะครับผม อ่าเอามาแปลงตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับผม แปลง เอ็ม บี เอ็น บี อ่าของคุณเพื่อใช้ซื้อโฆษณาหรืออัปเกรดบัญชีนะครับ นี่นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีการเชิญเพื่อนนะครับ วิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแถบด้านบนสีฟ้านะครับ จากนั้นเพื่อนกดคำว่าแบนเนอร์นะครับ ก็คัดลอกลิงก์ในส่วนของตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะครับผม วิธีการถอนนะครับ วิธีการถอนก็จะอยู่หน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ กด withdraw ไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการถอนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยอดขั้นต่ำของเขานะครับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ซาโตชินะครับผม อ่า หนึ่งพัน ซาโตชิ บี เอ็น บี นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของการ เคลมเหรียญ บี เอ็น บี ตัวนี้ก็ถอนเข้าทันทีนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะถอนก็เข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับผม กด เข้ามาที่ การตั้งค่าส่วนบุคคลนะครับ ก็จะมี หลายกระเป๋านะครับ ให้เพื่อนได้เลือกถอนนะครับผม สองสามกระเป๋าเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับผม มาใส่อีเมล ที่เพื่อนๆสมัครกระเป๋า Faucetpay ในส่วนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านของเพื่อนนะครับ จากนั้นกดส่งไปได้เลยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปทำการถอนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการถอนนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋านะครับ ที่ผมถอนไปเมื่อเมื่อวานนะครับ อ่าผมขอย้ำนะผมก็แนะนำให้ ถอนเข้ากระเป๋า Faucetpay นะครับ จะได้ไม่มี อ่า จะได้ไม่มี อาจจะเป็นการถอนที่ไวนะครับอ่าจะเป็นการถอนที่ไวนะครับ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้นะครับยอดที่ผมเพิ่ง อ่าถอนมาเมื่อวานนะครับ วันที่สิบเก้านะครับผม อ่านี้นะครับสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกซาโตชินะครับ อ่านี้นะครับชื่อเว็บนะครับผม อ่า อันนี้นะครับสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกซาโตชินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ จะตามผมมาทำผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อ่าก็เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ก่อนจากกันผมก็ขอเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม อ่าช่วงนี้ผมก็จะมาดึกหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าผมก็ติดงานหลัก อ่าติดงานหลักอยู่นะครับ อ่าแต่ผมจะมา ทำคลิปลงให้เพื่อนได้มีทำฟรีกัน อ่าเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม